ยังไงหนาวหนาวหนาวขนเปียกหมดเลยเห็นไหม เห็นไหมว่าเปียกหมดเลย เห็นไหมว่าเปียกหมดเลย หัวก็เปียกขาก็เปียกฮะ นี่ผลัดขนนะเนี่ย ถ้ามันเป็นขนขาวๆแซมๆอย่างเงี้ยมันก็คือ แสดงเอ้าจะหนีไปไหนล่ะลูก ผลัดขนแล้วจ้าเอ ฮัลโหลชิน ทำอะไรกัน ฮะ กินไม่ได้หรอก มันกินไม่ได้หรอก เอ้าอย่าไปแกล้งกัน เอานะขอจิกหน่อย ขอจิกหน่อยแม่ขอจิกหน่อย เอาสิอะ ชิมทุกสิ่งทุกอย่าง ขากล้องเอ่ย อะไรชิมได้ก็ชิมหมดแหละ อะไร เขาไม่มีอะไรอุ๊ย ก้อนหิน จะตามไปไหนเนี่ย ขยับไปไหนก็ตามมันไม่ได้มีอะไรกินเลยนะ ฮะ ฮะ ไม่ได้มีอะไรให้กินเลย เอาดูสิอะ เห็นกระดุมไหมเห็นไหมบอกแล้วว่าเห็นกระดุมไม่ได้ <laughs> มันไม่กิน มันไม่กินมันกินไม่ได้ มันจะกินทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้นะลูกนะ